สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ part สองนะคะ ก็ถ้าใครแบบงงๆเข้ามา เอ๊ะ อะไร part สองนะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะพลอยแบ่งเป็นสอง part นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป คือของหลุดจำนำเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ พลอยก็เลยขออนุญาตแบ่งเป็นสองคลิปเนาะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปอันนี้นะคะ ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ คลิกตรงนี้มาอ่า ไม่รู้ว่าลิงก์อันนี้หรืออันนี้นะคะ ก็คือกดไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะ หรือเข้าไปที่หน้าช่อง YouTube ของเรานะคะ ของช่องพลอยนะคะ ก็คือมันจะมีแบ่งเป็น part หนึ่งกับ part สองนะคะ part นี้ก็คือ part สองเนาะอ่ะอย่างที่บอกค่ะ คลิปนี้ก็ยังเป็นแหวนเพชรนะคะ แล้วก็จะมีสร้อยทองเคกันด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบกำลังมองหาทองเคเส้นเล็กๆ ไปห้อยจี้พระเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักชิ้นวันนี้ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นจี้ทองคำแบบสวยๆเยอะเลยนะคะ วันนี้อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกอันนี้นะคะ โอ้โห ชิ้นนี้แบบหลุดมาแบบว่างงๆ แต่ก็ชอบก็เลยเอามาให้ลูกค้าดูกันนะคะ เป็นจี้ม้าทองคำค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองคือ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ สิบสี่ เค ค่ะ ลูกค้า น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ หกจุดศูนย์ กรัมนะคะ หน้ากว้าง สองจุดศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นจี้ม้ารูปทรงม้าแบบนี้เลย ม้ากำลังวิ่งนะคะอ่าตัวเรือนรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นงานแบบทองเก่าแบบนี้เนาะอ่าสวยงามค่ะ เป็นเปอร์เซ็นต์ทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบสี่ เค ด้านล่างเขาก็จะมีตัวเป็นอักษรเอ่อ alphabet นะคะ ตัว T กับตัว M นะคะ แบบนี้อ่า เวลาไปห้อยนะคะ ลูกค้าก็จะห้อยแล้วก็ประมาณนี้เลยนะ ก็คือห้อยกับสร้อยคอก็คือประมาณนี้เลย หรือไปห้อยกับเอ่อกำไลก็ได้นะคะ แบบนี้ คือเป็นทองแท้นะคะ ลูกค้า อ่า แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะเป็นลายแบบนี้เนาะ ขอเออให้ดูกันก่อน ก็คือเป็นงานแบบงานคลาสสิกชอบวินเทจนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหาชอบกับเก็บของเก่าสะสมของเก่าชิ้นนี้พลอยก็เรียกได้ว่าสวยเหมือนกันสวยนะคะ มันดูแบบคลาสสิกดีนะคะ ก็จะเป็นห้อยแบบนี้เนาะอ่ะสวยงามค่ะ ชิ้นนี้มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นด้วยนะคะ ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ชิ้นถัดมานะคะจะเป็นแหวนเพชรชายแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเพชรเม็ดเดี่ยวตรงกลางที่ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ เพชรเม็ดเดี่ยวตรงกลางเนี่ยคือไซส์ ศูนย์จุดสองสาม กะรัตหรือ ยี่สิบสาม ตังค์นะคะ แล้วก็มีบ่าข้างทั้งหมด สี่ เม็ดแบบนี้ขนาดข้างนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด กะรัตค่ะ คือน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ จุดสามหนึ่ง กะรัตนะคะ ลูกค้าหรือ สามสิบเอ็ด ตังค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ เก้าสิบ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดสองสาม กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบเก้า ค่ะ ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้เป็นแหวนเพชรผู้ชายนะคะ ที่ดีไซน์สวยมากๆเลย เพชรตรงกลางน้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ ลูกค้าก็คือเล่นไฟสวยนะคะ ทองหนาแข็งแรง ไม่มีตำหนินะคะ สามารถให้คุณผู้ชายสวมใส่ติดนิ้วมือได้เลย ปกติลูกค้าพลอยนะคะ เขาจะบอกจะชอบบอกกับพลอยนะคะว่าไม่ค่อยใส่เพราะว่าเออทำงานหรือขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบว่าเกะกะนะคะ แต่พลอยว่าวงนี้ดูเรียบนะคะ แต่ก็ดูมีอะไรดูไม่แบบเป็นทองคำเรียบๆไปเลย คือใส่แล้วก็ยังดูแบบดูหรูหราแล้วก็ดูใส่ติดนิ้วได้เลยนะคะ แบบนี้คือเท่ๆเลย สวยงามมากค่ะ แล้ววงนี้มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นด้วยนะคะ หมดแล้วหมดเลยเนาะอ่าใครชอบนะคะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ชิ้นถัดมาค่ะ โอ้โห เป็นแหวนเพชรสายมูนะคะ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือเป็นแหวนเพชร infinity นะคะ ความหมายดี มีเงินมีทองไม่รู้จักจบจักสิ้นนะคะ หรือรักเราจะรักกันตลอดไปก็ได้นะคะ แบบนี้ก็คือเป็นแหวนเพชรที่มีความหมายดีมากๆเลยนะคะ เป็นเพชรเกสรค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก กะรัตหรือ ยี่สิบหก ตังค์ อยู่บนตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ค่ะ น้ำหนักรวม สองจุดเจ็ดสาม กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ ปรับไซส์ได้ หน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแหวน infinity ที่เพชรรอบหน้าแบบนี้นะคะอ่ะเป็นดีไซน์เลขแปดแล้วก็รอบหน้าวงแบบนี้เลยนะอ่ะชัดไหมเอ่ยอ่ะพลอยสวมใส่บนนิ้วมือให้ดูนะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลย เขาฮิตกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแหวนที่มีความหมายดีใส่แล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ ใส่ติดนิ้วไว้เนอะ ปกติพลอยก็ใส่อยู่นะคะ แต่วันนี้ถอดออกพลอยจะใส่ทั้งแหวนแล้วก็กำไลเลยนะคะ แบบเป็น infinity แบบนี้นะคะ โอ้โห ร้านเราสายมูแน่นมากเลยนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะไม่มีตำหนินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่างานรายละเอียดนะคะ สวยมากๆก็คือมีเพียงรอยข้องรอยขนแมวขีดข่วนนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ แต่โดยรวมสภาพสวยครบสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ชิ้นถัดมานะคะจะเป็นจี้ทองคำค่ะ เป็นทองคำ สิบสี่ เค สีพิงโกด้วยนะคะ สิบสี่ เค คือทองคำ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้างนะคะ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาจี้ทองเอาไปเพียง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นจี้กังหันที่มีพระเยซูตึงแขนแบบนี้ไว้นะคะอ่าแล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย เป็นจี้ทองนะคะที่แบบไปห้อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ดูดูเท่ๆไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็เป็นทองคำแท้ด้วยนะ เป็นทองคำ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แบบนี้คืองานรายละเอียดคือดีมากๆ แทบจะเหมือนของมือหนึ่งเลยนะคะลูกค้างดงามมาก ใครชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ชิ้นถัดมาค่ะจะเป็นสร้อยทอทองเคนะคะ ที่เป็นลายโซ่แบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ สีหมากสุกเลย เป็นสร้อยคอทองเค สิบสี่ เค ค่ะ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ ห้าจุดหกหนึ่ง กรัม ความยาวคือ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สามารถสวมหัวได้ค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้แบบถูกมากๆเลยนะ แล้วเป็นสีแบบพิงโกหมากสุกด้วยนะคะ ความยาวสามารถสวมหัวได้เลยนะคะ ลูกค้า อ่า เวลาไปห้อยกับสร้อยคอหรือจี้อะ เมื่อกี้เรามีจี้กังหัน เอ้ย จี้ เอ่อ พระเยซูใช่ไหม ก็ไปห้อยแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ อ่ะ แบบนี้ อ่ะ <laughs> แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้ามีจี้เพชรนะคะ หรือจี้พระอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็สามารถไปห้อยได้เลยนะ สวยงามมากๆเลยเส้นนี้ เป็นลายโซ่ด้วยนะคะ พลอยเอาให้ดูงานรายละเอียดเนาะ อันนี้ตัวตะขอนะคะ ล็อกแน่นแข็งแรงค่ะ เห็นไหมคะ ลายโซ่สวยมากๆเลยนะคะ อ่า ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วลูกค้าสามารถสวมหัวได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วหายากนะคะ คนกำลังตามหากันเยอะมากๆเลย ใครไม่อยากพลาดนะคะ รีบแคปรูปเลยนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ แบบนี้เป็นลายโซ่เล่นไฟตัดไฟแบบนี้ด้วยนะ สวยงาม ชิ้นถัดมานะคะจะเป็นจี้นะคะจี้ไข่มุกแท้นะคะ ลูกค้าพร้อมกับสร้อยคอทองคำ สิบแปด เค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สองจุดสี่สอง กรัม ความยาวสร้อยคือ ยี่สิบ นิ้ว วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นจี้ไข่มุกแท้นะคะ ตัวมุกนะคะเขาอาจจะมีร่องรอยตำหนินิดนึงนะคะ ก็คือเป็นร่องรอยของธรรมชาติแท้นะคะ ก็คือถ้ามุกแท้เนี่ยเขาจะมีร่องรอยที่มันไม่ได้เป็นมุกแบบเต็มเต็มแบบกลมๆเลยนะคะ ลูกค้าคนที่เล่นมุกน่าจะรู้ดูเห็นไหมคะ คือมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่เวลากระทบไฟก็จะประมาณนี้เป็นมุกไข่มุกแท้นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย พร้อมกับสร้อยคอทองคำแท้แบบนี้ เป็นลายเลสเล็กนะคะ เล่นไฟแบบนี้เป็นทองคำ สิบแปด เค สวยมากๆเลยนะคะ ก็ใส่แบบว่าติดคอแบบนี้ได้นะคะ ทุกโอกาสเลยอ่ะเวลาเทียบกับคอนะคะ ก็จะประมาณนี้ เอ้ยน่ารักนะ ดู ดูแบบไม่ไม่เรียบเกินไปนะคะ ก็สามารถสวมใส่ได้ไปเที่ยวได้อะไรอย่างนี้เนาะอ่า อ่าตัวตะขอนะคะพลอยเอาให้ดูนะ ตัวตะขอนะคะ ก็จะเป็นตะขอแบบนี้ล็อกแน่นแข็งแรงนะคะ ชิ้นนี้มาเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับของหลุดจำนำนะคะ ส่วนใหญ่คลิปนี้จะเป็นเพชรซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นเพชรเป็นทองเนาะจะไม่ค่อยมีพลอยนะคะ ถ้าถ้าเป็นพลอยเนี่ยลูกค้าสามารถดูคลิปเก่าๆได้ หรือว่ารอคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะมีพลอยกันเข้ามาเยอะอยู่นะอ่าแล้วถ้าวันนี้นะคะ ลูกค้าชอบชิ้นไหนนะคะ ก็สามารถแคปรูปไปนะคะ ถ่ายรูปไปก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ แอดด้านบนนะคะ ตรงกลางเลยเข้าไปที่ค้นหานะคะ พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม นะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะแบบทำไม่เป็นจริงๆ พี่ไม่มี Facebook พี่ทำแบบไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นห่วงค่ะ ไม่เป็นไร ก็คือสามารถโทรมาหาคุณนุชได้นะคะ คุณนุชก็จะเป็นแอดมินเนาะเอ่อสามารถสอบถามกับคุณนุชได้เลยก็ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ หรือบางทีพออาจจะเป็นคนรับโทรศัพท์เองแบบทำงานไม่ได้ยุ่งมากนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคำพูดคำจาของพลอยเนี่ย เกิดทำลูกค้าไม่สบายใจนะคะ หรือดูงงๆ พูดผิดพูดถูกบ้างพลอยก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถติชมนะคะ คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคอมเมนต์พลอยเห็นหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็คอยรับฟังลูกค้าแล้วก็แก้ไขในคลิปถัดๆไปเนาะโอเค ยังไงวันนี้นะคะพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพร่างกายกันให้แข็งแรงมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ โรคโควิดระบาดหนักมากๆนะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพลอยอยากอยากให้ลูกค้าอยู่กับพลอยกันไปนานๆเนาะยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ